โอ้ยแม่จอดก่อนแม่จอดจอดจอด
อะไรอีกเนี่ย อะไร
หุยแม่ดูจักรยานคันนั้นสิหนูอยากได้อ่ะ
นี่หนูปั่นแล้วนะ
พี่หยกมีคนมาปั่นจักรยานพี่หยกอะ
ไหนเกล
นู่นนะเฮ้ยฮะ
ฮะ จักรยานพี่
อืม
เฮ้ยสนุกมากเลยแม่
เดี๋ยวเกลไม่เดี๋ยวพี่เฮ้ยลมเย็นจังเลย
โอ้วันนี้เราเน้นมากเลยนะพี่หยกนะ
อืม แล้วทำไมเราต้องมาปั่นจักรยานด้วยเนี่ยลมเย็นๆแบบนี้มันควรนอนอยู่บ้านเกล
โอ้ยไม่คุ้มหรอก ร่างกายเราต้องแข็งแรง
แข็งแรงอะไรพี่อยากนอนเนี่ย โอ้
โอ้ยไม่ต้องนอนหรอกป้าไปขี่จักรยานเลย
โอ้ยลมเย็นๆอย่างเงี้ยมันต้องนอน
พี่หยกเราจะมามัวนอนอะไรเราต้องเอาจักรยานมาโชว์สิ
เออ
ของพี่หยกเนี่ยโอ้โหห้าพันเลยนะ ของหนูนี่สองพัน
ไอ้ห้าพันก็ห้าพันเถอะไอ้เพื่อนพี่พี่เดี๋ยวนัดมันก็มาแต่ตอนเนี้ยน้องน้ำเถอะเกลไม่ไหวละมันมาแล้ว
ปวดเหรอ
มันมัน
เอองั้นหนูไปด้วยนะ หนูปวดฉี่เหมือนกัน
รอก่อนพี่เดี๋ยวพี่มาโอ๊ย
เดี๋ยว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 รอด้วย
โอ้ยแม่จอดก่อนแม่จอดจอดจอด
อะไรอีกเนี่ย อะไร
หุยแม่ดูจักรยานคันนั้นสิหนูอยากได้อ่ะ
เขา
แม่ถ้าแม่ซื้อให้หนูนะ หนูก็จะไม่ต้องมานั่งมอไซค์ไปอย่างนี้หรอกหนูจะได้ปั่นจักรยานไป
ก็ข้างหลังมีนั่งทำไมไม่นั่งล่ะ
ไม่ เอาหนูนั่งอย่างนี้ตั้งแต่หนูหนึ่งขวบแล้วนะแม่ โอ๊ยแม่หนูนั่งมาสิบห้าปีแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไป จอดตรงนู้นก่อนเดี๋ยวไปดูก่อน
หุยสวยอ่ะ
โอ้ยลำคาญจริงเลย
หุยอะไรนะ แม่หนูขอไปดูใกล้ๆหน่อยสวยมากมันสีรถเราเลยแม่หุยสวยหุยดูสิ มีไฟลงไฟเลี้ยวมีเกียร์มีแต่ด้วยอะหุยหุยคุณแม่หนูอยากได้
เบื่อจริงเลย
ขอดูไฟท้ายหน่อยสิอุ้ยแม่ดูนะ เนี่ยหนูไปดูในรีวิวมาแม่
ของเขาหรือเปล่าเขาเล่นของเขานั่นสัญญาณการขโมยหรือเปล่า
ดีมาก ไม่ใช่มันเป็นไฟเลี้ยว
ฮะ สัญญาณการขโมย
ไม่ใช่แม่มันเป็นไฟเลี้ยวหุยอะไรอ่ะปิดก่อนแม่หนูอยากได้มากเลยเวลาหนูมีนะหนูจะปั่นไปซื้อขนม
อุ๊ย
แม่จะได้ไม่ต้องเหนื่อยไปส่ง
มันแพงนะเนี่ยมันแพง
ไม่แพงหรอกแม่รุ่นเนี้ยแค่ห้าพันหกพันบาทเอง
ไหนลองดิลองดิค่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยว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 เจ้าของเขาไม่อยู่มั้ง
ไม่มีใครอยู่หรอกแม่
ลองลองสิอ่ะลอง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 
มันจะสูงเกินไปไหมอะแม่
ลอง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 คันนี้ไม่เอาเหรอเนี่ยเนี่ย
ไม่เอาแม่ แม่ช่วยหนูก่อนสิหนูขึ้นไม่ได้
ไม่เอาเหรอ เกิดมาเตี้ยก็เตี้ย
โอ๊ยโอ๊ย
เอาเอา
แม่จับ
เตี้ยแล้วยังอยากได้อีกเอาเอา
แม่จับแม่ค่ะหนูไม่
เอาก็อยากได้เอาเอา
แม่เข็นแม่เข็นหนูแม่เข็น
หุย
เข็นเลยแม่เข็นเลยอุ้ย
หุย
ขาหนูไม่ถึง
เอาขาขึ้น
โอ้
ทีนี้หนูปั่นแล้วนะ
แม่
แล้วมันเตี้ยอะเกิดมาเตี้ยทำไมเนี่ย
ก็หนูขาสั้นน่ะ
ไม่ใช่ขาสั้นเหรอเฮ้ยเตี้ย
ไปไปไป
ว้าวว้าว
เฮ้ยสนุกมากเลยแม่
สนุกเธอเหนื่อยฉันโอ้ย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 
เอ้ยสบายโล่งไปหมดแล้วตอนเนี้ยเอ้ย
พี่หยกมีคนมาปั่นจักรยานพี่หยกอะ
ไหนเกล
นู่นนะเฮ้ยฮะ
ฮะ จักรยานพี่
อืม
แล้วมันปัดทำไม
ไม่รู้ จะไปรู้ไหม เขามาขโมยเหรอ
เออ ดูทรงก็ไม่น่าใช่ขโมยนะ เหมือนคงอยากได้มากกว่าแหละ เฮ้ย เอางี้ เคยดูไอ้นี่ไหมไอ้ละครสอนใจอ่ะไอ้ที่มันถ่ายรถอ่ะเอออันนั้นแหละเออเดี๋ยวเรายืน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 เงียบเออยืนเงียบแล้วแบบทำทรงน้องจักรยานสวยดีนี่ นี่เป็นไงอัจฉริยะ
โอเคได้เลย
ตามนั้นไอ้น้องตามพี่มา
โอ๊ยแม่แม่เบาๆสิแม่
โอ้
แม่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 อันนั้นใครอะเจ้าของเขาหรือเปล่า
โอ้โอ้อะไร ไม่รู้อ่ะ ยืนดูตาแป๋วเลย
แม่แม่ของเขาหรือเปล่า
อุ้ย
หุยอะไรอะ
ลงสิรออะไรล่ะลงสิ
โอ้ยแม่ ก็ช่วยหนูหน่อยนี่
อุ้ ยฉันเลยเบื่อเธอจริง ๆเลย
โอ๊ย
เอาน้องจักรยานสวยดีนี่ครับแหมเป็นไง
สวยไหมคะ
พอสนุกไหม
ก็สนุกดีนะ
ลื่นไหมลื่นไหมอืม
อืม
ทำไมอ่ะ เกี่ยวอะไรกับเธออ่ะ
อ๋อ ไม่ได้เกี่ยวอะไรมากหรอกก็พอดีตังค์ผมซื้อเองอะครับ
อันนี้เท่าไหร่อะคะ
อ้าวเหรอ
ค่ะค่ะ
โอ้ย
ค่ะ
ป้านึกว่าจอดตรงนั้นแน่นึกว่าเช่า
ใช่ค่ะนึกว่าเช่ามันจอดกับคนสี
อ๋อนึกว่าเช่าอ๋อ
โอ้ถึงว่ามันสแกนไม่ได้เนาะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เขียว
อ๋อ นึกว่าเช่า
ถึงว่า
อ๋อ อ๋อแหมนึกว่าเช่าไหนสแกนไหนตรงไหนมีสแกนบ้างป้า
ไม่ได้อ่ะ
ก็มันไปจอดข้างสีเขียวไ
ฮัลโหล
อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยนึกว่าตรงนี้สแกนไงเนี่ยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดถึงว่ามันสแกนไม่ได้เนี่ย
ง
โอ้เหรอ
ป้า
เขา
แหม
ของเธอเหรอ
จะดูสลิปที่ผมโอนเงินไหมล่ะ
ของเขา ของเขา
ก็แม่นั่นแหละเอามาเองไม่เกี่ยว
แหม ตัวก็เตี้ย
บ๊ายบาย
แม่เป็นคนเอามา
เอาจะไปเลยครับ เอา
อิตาลากิมาส
ไปสิ
อ้าว
เอา
ป้า
เอาป้า ไม่ปัดอีกเลย เอาเอาไปแล้วเหรอ
อ้าว
อ้าวโอ้ทำส่งปั่นเออตัวก็เตี้ยขาก็สั้น ตัวก็ป๊อก
ไอ้ป๊อกล็อก
ไอ้น้อยไอ้ป๊อกแหมทำทรงจะปั่นจักรยานสูงสูงกับพี่ เนาะไปเกลกลับบ้านไปนอนต่อดีกว่า
ไป
พี่จะไปตีดอทต่อละ。